สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูเอ๋อีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ คุณครูเอ๋ขออนุญาตทบทวนของเดิมก่อนนะคะ เรามาดูกันค่ะห้าบวกสี่เท่ากับเก้า จำได้ไหมคะห้าคือตัวตั้ง สี่คือตัวบวก และเก้าก็คือผลบวกนั่นเองค่ะ เด็กๆลืมหรือยัง แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวนกันนะคะ ในการเรียนการสลับที่คุณครูจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เด็กๆดูนะคะ ดอกกุหลาบห้าดอกกับดอกมะลิหนึ่งดอก คุณครูเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ทีนี้คุณครูจะย้ายกลุ่มดอกมะลิมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นดอกมะลิหนึ่งดอก ดอกกุหลาบห้าดอก คุณครูเอ๋เขียนประโยคสัญลักษณ์แทนว่าหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก นะคะ คุณครูเอ๋สลับที่กันใช่ไหมคะ เราจะสรุปได้ว่าเมื่อจำนวนนับทั้งสองจำนวนนำมาบวกกัน สลับที่กันจะได้ผลบวกเท่ากันนั่นเองค่ะ ดังนั้นห้าบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกห้าค่ะ เด็กๆงงไหมคะ เราสรุปได้ว่าการบวกจำนวนนับสองจำนวน เมื่อสลับที่กันจะได้ผลบวกเท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ เรียนคณิตศาสตร์ในหน้าที่หกสิบนะคะ ในหน้าที่หกสิบข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการสลับที่ของการบวกค่ะ ตัวอย่างมีอยู่ว่า รถบรรทุกสี่คันกับรถบรรทุกหนึ่งคัน รูปด้านทางซ้ายมือฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ก็จะแทนรูปด้วยว่าสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ส่วนรูปด้านขวาค่ะ เราจะแทนด้วยหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ดังนั้นสี่บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกสี่ ทีนี้เวลาเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ ค่ะ เวลาลูกทำแบบฝึกหัด คุณครูอยากให้ลูกเขียนตัวเลขลงไปในหนังสือเรียนได้เลยค่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่งใช่ไหมคะ รถตุกๆมีสองคัน ส่วนอันนี้มีสี่ ก็คือ สองบวกสี่ เท่ากับ หก ส่วนด้านนี้ก็คือ สี่บวกสอง ง เท่ากับ หก นั่นเองค่ะ เด็กๆทำข้อสองและข้อสามนะคะ วันนี้เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆส่งการบ้านให้คุณครูเอ๋ด้วยนะคะ ส่วนในหน้า หกสิบเอ็ด ข้อสองใหญ่ หาผลบวกและบอกผลสรุป ลูกเขียนคำตอบให้คุณครูลงในหนังสือได้เลยนะคะ เช่น สี่บวกห้าเท่ากับเก้า นะคะ แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด เด็กๆเขียนให้ครบ ทั้งหกข้อเลยนะคะ แล้วเด็กๆทำข้อสองใหญ่เสร็จแล้ว ลูกก็มาทำข้อสามใหญ่ให้คุณครูนิดนึงนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง เพื่อทำให้ประโยคสัญลักษณ์ ถูกต้อง เช่น หนึ่งบวกห้าเท่ากับห้าบวก หนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆทำให้ครบทั้งสี่ข้อย่อยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆส่งการบ้านสองหน้านี้มาในกลุ่มไลน์คณิตศาสตร์ให้คุณครูเอ๋ตรวจนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย